สวัสดีครับ พวกเราสยามคันทรี่ครับ
และวันนี้เนี่ยพวกเราตื่นเต้นมากเนาะ
ครับผม
วันนี้เรามาที่ช่อง มายทีวีายการอะไรครับคอซอง
อ่าร
จำได้ด้วย
ได้ครับ
เป็นไงครับตื่นเต้นไหม
โอ้นี่นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปสัมภาษณ์แล้วตอนนี้รู้สึก
นี่
ใจเต้น
ครับ
น่าจะเจอพิธีกรที่สวยอีก
อ่า
ว้าวแล้วนี่จัดการเลยนะวันนี้
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างคำถามอะไรบ้างเราก็ไม่รู้
เออเออวันนี้ตื่นเต้นนะวันนี้ตื่นเต้นแต่ว่าดูดูโบนี่นี่
เออ
เป็นนะวันนี้วันนี้
ไม่ไม่คอซองไงครับรายการคอซอง
อ๋อคอซอง
ให้เข้ากับบรรยากาศ
อ้าวมีเหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนกัน
อ่าไม่ได้ไม่ได้นิดนึง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคนข้างผมทำอะไรอยู่นะ
เดี๋ยวรู้สึกรู้สึกว่าจะจะเงียบทุกช็อตเลย
ครับ
อ้าวเป็นไรครับวันนี้เป็นไร
เข้ารายการแล้วเหรอ
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละเริ่มไปเริ่มไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาเตรียมที่จะเข้ารายการแล้วพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
มาก
อ่ะ
พร้อมครับ
จะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ไปเลยครับ
ไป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 เลย
มันล็อกเขาไม่ได้
Welcome to land of smile ไทยสไตล์คือความสุขสันต์ด้วยเสียงเพลงที่เราผูกพัน ร่วมเข้าขานเพลงสยามคันทรี เมื่อเพลงมาเราก็พร้อมจะมันเราร่วมร้องเต้นกันไปกับเพลงไทยไทยจังหวะนี้ที่แสนถูกใจ จังหวะไทยที่คุ้นเคยมานาน
จะงานไหนเปิดลูกทุ่งทุกงานลอยกระทงสงกรานต์ต่างสนุกสนานเปิดให้ดังๆจังหวะแบบมันๆสนุกทั่วกันกับเพลงของบ้านเรา
กูร้องออกไปสาวออกสยาม ช่วยสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย Welcome to land of smile ไทยสไตล์คือความสุขสันต์ด้วยเสียงเพลงที่เราผูกพัน ร่วมเข้าขานเพลงสยามคันทรี ถ้าคนงามตามเกาหลีฝรั่งมันจะเหลือใครฟังบทเพลงแบบไทยไทยอีกไม่ช้าคงสูญ
เสร็จแล้วครับสัมภาษณ์เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปต่อครับอีกที่นึงครับที่รายการลายไทยครับ
ครับผมได้หมอนฟรีมาด้วย
นี่น่ารักมากเลยครับ
มายทีวี
ช่วยสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย
Welcome to land of smile ไทยสไตล์คือความสุขสันต์ด้วยเสียงเพลงที่เราผูกพัน ร่วมขับขานเพลงสยามคันทรี
ช่วยสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย
ร้องออกไป Sound of สยาม ช่วยสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย Welcome to land of smile ไทยสไตล์คือความสุขสันต์ด้วยเสียงเพลงที่เราผูกพัน
สวัสดีครับวันนี้สนุกมากมายเลยเมื่อกี้ก็ได้ดูพวกเราเต้นไปนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันครับ
ไทยสไตล์คือความสุขสันต์ด้วยเสียงเพลงที่เราผูกพัน ร่วมขับขานเพลงสยามคันทรี
โอ้โห ตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยลงไปแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
รายการอะไรนะและช่องก่อนสิ ช่องอะไรครับพี่แก๊
นี่ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้
เสื้อดำเหรอครับ
ไม่ใช่ช่องลายไทย
อ๋อช่องลายไทย
ไทยครับ
รายการอะไรนะครับ
รายการยำใหญ่เพลงไทย
โอ้โห เมื่อกี้จบลงไปนะเรามีโชว์ด้วยโชว์กี่เพลงครับ
โชว์สองเพลงครับ
สองเพลงด้วยกันมีเพลงแรกคือสยาม
สยาม
คันทรี
ครับ
หมูฉึกฉึกโอ้โหโชว์เปิดและปิดรายการเลยทีเดียว โอ้โห เวทีที่ใหญ่อลังการมากเลยครับรายการนี้ตื่นเต้นมากเนาะ
ครับ
โอ้โหเหงื่อโซกกันเลย
ใช่เต้น
เพิ่งจบลงไปหมูฉึกฉึกก็โอ้โห มันเลยมันมันนะครับ
ครับผม
ก็จบลงไปสำหรับวันนี้นะ
ครับ
ที่แรกก็เราไปเมื่อเช้านี้แล้วก็มาที่นี่นะครับก็อ่ายังไงก็ฝากติดตามพวกเราตอนต่อไปว่าเราจะไปที่ไหน
ครับ ใช่ อ่า
ครับผม
สำหรับวันนี้
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย